สวัสดีค่ะ พบกับสาวใต้หน้าหมวย วันนี้นะคะ สาวใต้ก็เสนอเมนูแกงจืดหมูสับใส่หัวกะหล่ำปลีค่ะทุกคน มาค่ะ ตอนนี้นะคะ สาวใต้ก็ได้ตั้งน้ำเดือดเรียบร้อยแล้วนะคะ ตามด้วยหมูสับลงไปเลยค่ะ สาวใต้ก็ได้ปั้นหมูสับนะคะทุกคน ปั้นเสร็จแล้วนะคะ เนื้อหมูเสร็จเรียบร้อยแล้ว สาวใต้ก็มาตักฟองออกกันเลยค่ะ ตักฟองออกนะคะ เพื่อไม่ให้น้ำซุปคาวนะคะทุกคน ตามด้วยหัวหอมกระเทียมค่ะ ตอนนี้นะคะ สาวใต้ก็ได้ใส่ผักกะหล่ำปลีลงไปค่ะ ผักกะหล่ำปลีนะคะ สาวใต้ก็ได้มาล้างและแช่น้ำเกลือไว้ประมาณ 30 นาทีนะคะทุกคน และล้าง 3-4 น้ำนะคะ ตอนนี้สาวใต้ก็ได้ใส่เต้าหู้ไข่ลงไปค่ะ บอกเลยค่ะว่าหรอยๆ กันอีกแล้วค่ะ แกงจืดหมูสับใส่หัวกะหล่ำปลีนะคะ ตอนนี้สาวใต้ก็ได้ใส่น้ำปลาค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ แค่นี้ก็นัวแล้วค่ะทุกคน ตามด้วยต้นหอมผักชีเลยจ้า บอกเลยนะคะ ใส่แค่สองอย่างก็คืออร่อยแล้วค่ะทุกคน ได้กลิ่นหอมมากๆ ค่ะ สีสันน่าทานมากค่ะทุกคน เป็นเมนูที่ทางบ้านชอบมาก ชอบมากๆ ค่ะทุกคน แกงจืดหมูสับหัวกะหล่ำปลีค่ะ ตอนนี้นะคะ สาวใต้ก็ได้ตักชิมค่ะ มาชิมกันเลยว่าสาวใต้ว่าหรอยไหมค่ะทุกคน มีลีลาด้วยนะคะ สาวใต้บอกว่าหรอยจังฮู้ค่ะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เดือดได้ที่แล้วค่ะทุกคน ผักสุกหมูสุกเรียบร้อยแล้ว สาวใต้ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย